สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ผมได้พระมาจากน้องที่ทำงานแบ่งมาให้เช่าบูชานะครับ เป็นพระสมเด็จ ก็เนื้อเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นฐาน 5 ชั้น ออกจะสีน้ำตาลหน่อยนะครับ ผมก็เรียกเนื้อไม่ถูกครับว่าเป็นเนื้อดินหรือว่า เพราะว่าได้มาเป็นใส่ซองพลาสติกมาให้นะครับ ก็เนื้อองค์พระนี่ก็ ดูชัดเจนนะครับ เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับ เส้นนูนเส้นอะไรก็ดูชัดเจน งดงาม ด้านหลังก็เป็น รูปหลวงพ่อกวย ซึ่งเป็นพระที่มีชื่อเสียงองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็เป็น ที่รู้จักของคน สะสมพระจำนวนมากนะครับ ก็เป็นพระองค์หนึ่งที่นักสะสมควรหาสะสมเก็บไว้นะครับ เพื่อไว้บูชาหรือเป็นที่ระลึกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ